สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่เต็นท์รถยนต์มือสองโอ๊ตอาร์ตโฮมคาร์ที่ชลบุรีนะคะสำหรับวันนี้ค่ะนำทิพย์มีรถตู้ MPV มาแนะนำคุณลูกค้าอีก 1 คันนะคะสำหรับคันนี้ค่ะจะเป็น H1 นะคะ สีดำค่ะ 2.5 Elite ปี 2020 นะคะ ที่มาพร้อมเลขไมล์น้อยๆเลยค่ะ เพียง 51,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะคะ
Wow.
ในราคาขาย 1,169,000 บาท หรือผ่อนเริ่มต้นที่ 19,000 บาทเท่านั้นค่ะพร้อมมีการการันตีคุณภาพตัวถังและเลขไมล์ให้เช่นเคยค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวมาชมกันนะคะสำหรับเจ้า HYUNDAI H1 2.5 Elite เป็นอย่างไรกันบ้างค่ะสำหรับรูปโฉมหน้าคันนี้นะคะ ก็จะเป็น minor change มาเรียบร้อยค่ะ ตัวกระจังหน้าจะเป็นโครเมียมซี่สวยๆ อย่างนี้เลยนะคะ ตัดรับกับดวงไฟค่ะ ดวงไฟจะเป็นเลนส์โปรเจคเตอร์และหลอดฮาโลเจนควบคู่กันค่ะ ตัวล้อแม็กคันนี้นะคะ จะเป็นล้อแม็กนะคะ สีเงินสวยๆ อย่างนี้เลยค่ะ ขนาดขอบ 16 นิ้วนะคะ ซึ่งสภาพสวยงามมากๆค่ะ กระจกมองข้างนะคะ ก็จะเป็นพับปรับไฟฟ้าค่ะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้านข้างสวยๆ อย่างนี้เลยค่ะสำหรับมือเปิดนะคะ มือเปิดจะเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ และประตูด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นสไลด์นะคะ มาจากโรงงานเลยค่ะ สภาพโดยรวมนะคะของเจ้า H1 คันนี้สวยงามมากๆค่ะ ต่อมาในส่วนของตัวไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายจะเป็น LED โดดเด่นชัดๆ ดีไซน์สวยๆ อย่างนี้เลยค่ะ และต่อมานะคะก็จะมีในส่วนของตัวสัญลักษณ์นะคะ บ่งบอกค่ะว่าเป็น HYUNDAI H1 และรุ่นนะคะเป็น Elite เพิ่มขึ้นมาค่ะ ตัดรับนะคะกับตัวคิ้วนะคะ สีเงินหรือโครเมียมสวยๆ อย่างนี้เลยนะคะ ค่ะและสำหรับภายในห้องโดยสารนะคะ ตัวหัวหมอนทั้ง 11 ที่นั่งก็อยู่ครบเรียบร้อยนะคะ สภาพก็คือสะอาดสะอ้านมากๆเลยนะคะ ตัวเบาะแถว 4 ก็ยังสามารถเลื่อนนะคะ เพื่อเพิ่มพื้นที่วางสัมภาระทางด้านหลังนี้ได้ด้วยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะจะมีในส่วนของตัวกล้องมองหลังแล้วก็ในส่วนของระบบโซน่าเพิ่มขึ้นมาให้ด้วยแล้วนะคะ สภาพโดยรวมคันนี้ต้อง บอกเลยนะคะ ใครมองหาอยู่นี่คือห้ามพลาดเลยค่ะ และต่อไปนะคะเราจะไปชมกันในส่วนของตัวห้องเครื่องยนต์กันบ้างนะคะ ว่าเป็นอย่างไรค่ะไปค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ สภาพคือสวยงามมากๆค่ะ คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ขนาด 2,500 ซีซีเลยค่ะ หรือกำลังแรงม้าอยู่ที่ 175 แรงม้าเลยนะคะ ในส่วนของความคงเดิมค่ะ ดูได้จากตัวหัวน็อตนะคะ ไม่มีการแกะเปลี่ยนหรือถอดใดๆทั้งสิ้นค่ะ ซึ่งลูกค้าท่านใดกำลังเป็นกังวลใจนะคะ ทางเรามีใบการันตีออกให้เป็นลายลักษณ์อักษรชัดเจนเลยนะคะ ไม่ต้องเป็นกังวลใจไปค่ะ ซึ่งเรายังมีนะคะมาตรฐานเดิมค่ะว่าหากรถไปส่งนะคะรถไม่สวยเหมือนดังไลฟ์หรือรีวิวนะคะ ลูกค้าสามารถปฏิเสธการรับรถได้เลยค่ะ และต่อไปนะคะเราจะไปชมในส่วนของตัวห้องผู้โดยสารกันบ้างค่ะ
Wow.
ว่าเป็นอย่างไรค่ะ ไปค่ะ สำหรับภายในเจ้าฮุนไดคันนี้นะคะ ถึงแม้จะเป็นรถตู้ต้องบอกเลยค่ะว่าภายในกว้างขวางมากๆเลยนะคะ ภายในจะตกแต่งด้วยโทนสีดำค่ะ ตัดรับกับสีครีมและลายไม้ค่ะ ซึ่งคลาสสิกมากๆเลยนะคะ และต่อมาค่ะ ในส่วนของพวงมาลัยคันนี้นะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction มาให้เรียบร้อยนะคะ สามารถควบคุมเพิ่มเสียงหรือว่าลดเสียงตัวเครื่องเล่นได้เลยนะคะ สะดวกสบายมากๆค่ะ เลขไมล์จะอยู่ที่ 51,044 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ และถัดมาค่ะสำหรับหน้าจอกลางนะคะ ก็เป็นระบบทัชสกรีนมาให้เรียบร้อยค่ะ ซึ่งเจ้าของเดิมนะคะ ได้ติดตั้งจอ Android มาให้เรียบร้อยนะคะสำหรับจอ Android อันนี้นะคะ พิเศษสุดๆ คือรองรับระบบ Wi-Fi ด้วยค่ะ สามารถเปิด YouTube เพื่อฟังเพลงได้เลยนะคะ แบบอิสระเลยค่ะ เรามา test กันนะคะว่าเสียงเป็นอย่างไรค่ะ ซึ่งเสียงดีมากเลยนะคะ และที่สำคัญค่ะ นอกจากหน้าจอกลางแล้ว ทางเจ้าของเดิมนะคะ ได้ติดตั้งในส่วนของตัวหน้าจอห้องผู้โดยสารมาด้วยค่ะ มาดูกันค่ะ นี่นะคะสำหรับครอบครัวใหญ่ถ้าใครอยากเปิดการ์ตูนนะคะ ให้เด็กดูก็สามารถดูได้เลยค่ะ สะดวกสบายมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ และถัดไปค่ะในส่วนของตัวผ้าหลังคานะคะ ก็คือสะอาดสะอ้านมากๆค่ะ ม่านบังแดดสามารถใช้งานได้อย่างดีนะคะ ไม่มีตำหนินะคะ แตกหักใดๆทั้งสิ้นค่ะ ในส่วนของไฟอ่านแผนที่นะคะ ก็ยังติดใช้งานได้ค่ะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถโทรติดต่อนะคะ ได้ที่เบอร์คุณโอ๊ตนะคะ 081-890-3370 ค่ะ หรือเบอร์คุณอาร์ตนะคะ 086-026-4069 ค่ะ เจ้าของเต็นท์ขายเองเลยนะคะ หรืออยากสอบถามเพิ่มเติมนะคะ สามารถทักแชท inbox Facebook มาได้เลยนะคะ ยังไงน้ำทิพย์ก็ขอฝากเจ้า H1 คันนี้ไว้ด้วยค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ